ครึ่งเวลาหลังเริ่มนะครับ รอบ8ทีมคู่ที่2แม่พรทิพย์สีน้ำเงินขาว คาดดำโรงน้ำแข็งอยู่เหลียง ธีรวัฒน์มาบังไว้ โอ้ขัตติยะ สกัดออกมาเลยครับ
ไก่ระวังไก่
เก่งเล็กกับทางฝั่งแม่พรทิพย์
น็อก
เก่งใหญ่ก็โรงน้ำแข็งอยู่เหลียงครับ ธีรดีกำแพงเพชรเอฟซี สมพงษ์ดีลำ ฐานนรงค์วงรัตน์ ขัตติยะกองพัน โอ้เสื้อเนื้อแท้หรือไม่
อ่านอีกแล้วกู
ขอความกรุณาครับปอครับรอดปออีกแล้วนะครับผม รอดปอผมอีกแล้วรอดปอผมอีกแล้ว
คนหน้าตาดีนี่แหละ
น้องผมอีกแล้วรอดปออีกแล้วน้องชายผม ภาษาไทยภาษาไทย
เอานันทวัฒน์คีรีวัฒน์ไหลมาแม่ลึกไปครับตรงนี้
ล่อกู อยากพูดมากนะ อยากจะพูดมาก
ปอผมนะครับทางออกครับอาจารย์เดชครับรถออกทางออกนะครับอาจารย์เดชอาจารย์เดชออกทางนี้ครับออกทางเดียวครับ ออกทางเดียวครับอาจารย์เดชครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆอาจารย์เดช เชิญออกทางนี้ครับ
ขอตัวอย่างหน่อยครับ
ขอตัวอย่างให้นะครับนี่ครับอาจารย์โรงเรียนบางกำแพงครับนี่ครับขอขอบคุณอาจารย์เดชครับผมขอขอบคุณมากๆเลย
ยัง0-0อยู่ครับ ถึงเวลาหลังรอบ8ทีมคู่ที่2เอาเจ้าแมคโคร ไม่ใช่ครับขออภัยโรงน้ำแข็งอยู่เหลียง
กินกันเองไม่งาน
สมพงษ์ย้ำลงยิงไกลติด
กลับบ้านมาแดกเบียร์หมดแล้ว
เมธาแก้วเขียวจบ
เข้ารอบ16นี่เกินเป้าแล้ว เว้ยเข้ารอบ16นี่เกินเป้าแล้วมาเมื่อวานกะเข้ารอบฉลองยันเช้าเลย ตัวมาไม่ครบไอ้สัตว์ มึงคิดว่ากูอยากจะลงไหมเหรอ ต้องเอาไอ้อาร์มมาเล่นแบ็คเลย
สมพงษ์ดีลำจะทุ่มไกลเข้าไปบริเวณหน้าประตู โอเค วุฒิชัยสุวรรณสิงห์ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ดักได้พฤหัสภัทรรัตน์ พฤหัสจากบอลลั่นไปถึงขัตติยะกองพัน จ่ายย้อนกลับมาให้ธีรวัฒน์ชานุวัฒน์ยิงด้วยซ้ายอุ้ยผ่านเสาสองไปแหมโอเค
หยุดประกายกูท้าทายที
เก่งใหญ่ยังทำอะไรเก่งเล็กไม่ได้นะครับ ไม่ผ่านกองหลัง ปฐพันจันพันโอครับปฐกร
เดินถือเบียร์กันเพลินเลยว่ะ ยืนปากกา
สมพงษ์สายมาให้สมพงษ์พยายามมา
ขี้ทีละสี่กระป๋องยาว
ถึงเข้ากลางให้นันทวัฒน์คีรีวัน นันทวัฒน์ฝากสมพงษ์ต้นให้กฤษดาภักดิ์ศรี ผู้ตัดสินทศพลนามราช เป่าให้ทางฝั่งทีม
หมอหิวลาบว่ะเฮ้ยหิวลาบว่ะ
โลน้ำแข็งอยู่เหลียง ได้ฟรีคิกครับ
ถ้าเบอร์10พันก็ไต่กูเก็บแล้วกูบอกเลยอะ
เรืองนาราช
ป้ายกูพังเยอะ มึงอะ
สมพงษ์ ยิงโอ้โหทะลุกำแพง
ไอ้ห้องลูกแฮนด์บอลไม่ได้อยู่เย็นใช่ไหม
ออกเส้นหลังไปครับตรงนี้
เข้ามือเลย เวลาถ้า1-0นี่ยังวิ่งไล่มันเลยนะ
สาประตูพิชิตจ้อยม่วงเปิดไกลแหมเลย
ไม่มา หลับปะนะ โอ้โห ไม่เห็นพ่อเป็นบุคคลเลย
บอลทุ่มของ
ต้องมาบ่อยๆออกงานบ่อยๆดูงาน
ทางกองหลังเตะมุมครับทางฝั่งทีมแม่พรทิพย์ เมธาแก้วเขียว
เด็กเยอะแล้ว
เมธาอ้าว
โยลูกโยสองคนเลย
โดนพวกเดียวกันออกครับแหม
กูลืมบอกให้มึงถอยรถลงบอก
เข้าเพชร แดนบน นันทวัฒน์คีรีวันแต่บอลลงมา แต่ย้อนกลับมากฤษดาจากบอล ลงมา แรก ผู้สินให้ ทางฝั่งโรงน้ำแข็งอยู่เหลียงได้ฟรีคิกครับ เรามาลุ้นกันว่าจะมีการยิงจุดโทษหรือไม่ ไม่ผ่านเมธาแก้วเขียวครับสกัดยาวมา พลหัสธรรมรักษ์ บอลลงมาได้ก็ตรงนี้ วุฒิชัยสุวรรณเสนจิ้มแล้วไป ไม่ถึงกฤษดาฟักศรี ผู้สินบอกแล้วอย่าฝ่ากดยัน ธีรพัฒน์ดักไว้ได้ธีรพัฒน์ชาญวัฒน์จ่ายแล้วออกซ้ายขัตติยะกรมพันธ์ ขัตติยะ หลุช็อตขวามาแตมทันไหมเมธา ไม่ทันบอลทุ่มของระหว่างทีมโรงน้ำแข็งอยู่เหลียงครับ สมพงษ์ลีลำ ทุ่มไปไม่ผ่านเมธาแก้วเขียวมาให้กับพฤหัสธรรมรัตน์ พฤหัสไหลหลอกซ้ายเนี่ย ตามไม่ทันครับลูกนี้วรวัฒน์น่วมพรหม
รอเปลี่ยนตัวครับรอลูกตายครับไปยืนในร่มครับไปยืนแก้ตรงนี้ด้วยครับชื่ออะไรครับ มาแก้ชื่อเลยครับ
ออกขวาให้กฤษดาพักสิงห์จากไม่อยู่
ตรงกลางครับขอเป็นตัวครับทีมเหลืองครับหมายเลข16 7นะครับ เจสโก้ครับจรวดทางเลือกลงมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับตัวจาก FC เก่านะครับเนี่ย
แล้วมาที่ เมธาแก้วเขียว เมธาเปลี่ยนยาวออกซ้ายไปให้กับธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ธีรพัฒน์มาตั้งต้นใหม่ที่กองหลังครับ ปนกรจันทโน ขัตติยะ มาไปได้ไหม ผู้สินย้อนกลับมาให้ครับ ว่าสองไม่ได้เปรียบ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ครับซ้ายถนัดเลยครับ ยิงด้วยซ้ายติดกำแพง เล่นต่อครับ ผู้สินเป่ายังหยุดเกมยังมีผู้เล่นยังเจ็บอยู่ จังหวะโดนอัดจุกเมื่อสักครู่ บอลทุ่มของทางฝั่งทีม แม่พรทิพย์ ขัตติยะคมพันธ์พลิกไป ล็อกเข้าขวาเบาได้ชานรงค์ดวงรัตน์ ฝากมาให้สมพงษ์ลีลำ เปิดตัวกลับมาติด ปนกร จันทันโอ สกัดยาวไปครับตรงนี้โดนชานรงค์ออกไป บอลทุ่มของแม่พรทิพย์ครับยัง0-0อยู่ครับ มาลุ้นกันว่าจะมีการยิงจุดโทษหรือไม่ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์นี่ลูกชายของผู้จัดการทีม โอ้ขัตติยะทีมชาติไทยครับแม่ ชานรงค์ดวงรัตน์ ขวายาวมา เอกชัยซับกลิ่นให้กฤษดาพักศรีกฤษดาเกี่ยวสวัสดิ์เปิด ติด ผู้สินที่เป็นลูกเตะมุม 2ของฝั่งทีม โรงน้ำแข็งอยู่เหลียงครับเอกชัยทรัพย์กลิ่น ยิงยัดเข้ามาเป็นธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ แต่ขวาครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีมแม่พรทิพย์ ได้เริ่มฟรีคิกกันไปครับ ธีรพัฒน์ วรกรจันทโนให้เมธาแก้วเขียวออกกลางมาให้วรวัฒน์ร่วมพลยิงไกล โดน ธีรพัฒน์หลำเมฆ สกัด ออกไปเป็นลูกเตะมุมของฝั่งทีม เด่นสั้นมาให้พลวัฒน์น่วมพรหมออกกลางมา เมธาแต่เขาซ้ายไหลไปทีนึง พลิกหนีมาย้อนมาให้พลวัฒน์น่วมพรหมที่มาธีรพัฒน์โอ้โห ยิงเต็มๆนะครับประตูเซฟได้ครับ โอ้โห ก็หมดเวลาพอดี0-0ครับเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ สีขาวโรงน้ำแข็งอยู่เหลียงครับน้ำเงิน ทีมแม่พรทิพย์ต้องหาผู้ชนะในการยิงจุดโทษครับ
นักกีฬาอยู่ในสนามเลยนะครับนักกีฬานะครับอยู่ในสนามครับเอาน้ำยกเข้าไปได้ครับติดน้ำยกเข้าไปข้างในได้ครับแต่เดี๋ยวให้อยู่ในสนามครับ ครับ เอากระติกน้ำยกเข้าไปได้นะครับแต่ขอให้อยู่ภายในสนามทั้ง7 คนเมื่อกี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับวิบากกรรมกับผาตายนะครับให้แต่งองค์ทรงเครื่องรอเลยนะครับ ต่อไปเป็นการดวลจุดโทษครับฝั่งละ3 คนนะครับ ตัดสินครับใครชนะได้เข้าไปเจอกับบูบูสปอร์ตนะครับ เหลืองจุดโทษโอ้โหโดนไปนี่น่าจะเป็นไปเป็นผู้รักษาประตูครับเบอร์5บ้า ตามครับ
คนที่1ครับหมายเลข14ของทีมแม่พรทิพย์ พลวัฒน์ น่วมพรหม อ้าวเซฟได้เหมือนรอบ16 ทีมนะครับ ต่อไปคนที่หนึ่งหมายเลข5ของทางฝั่ง ทีม โรงน้ำแข็งอยู่เหลียงครับหมายเลข5สมพงษ์ดีรำ ก็ยิงง่ายๆ
พี่ขอเต็มหน้าเลยพี่
หมายเลข29ครับ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ลูกชายของผู้จัดการทีม ไม่พลาดเรื่อง คนที่สอง ของโรงน้ำแข็งอยู่เหลียงหมายเลข17ธีรวัฒน์หลำเนตร กำแพงเพชร FC อ้าวเซฟแก้คืนได้เหมือนกันตรงนี้ เซฟด้วยเท้าเหมือนกันเลยครับผู้รักษาประตูแม่พรทิพย์พิชิตจ้อยม่วง คนที่สามหมายเลข9พฤหัสทัพพรัตน์ โอ้โห ยิงออกครับ มีคนเป็นคนชี้ชะตาครับ จะให้ คำตอบทั้งสองฝ่ายครับผู้รักษาประตู พิชิตจ้อยม่วง โอ้โหเนี่ยเสน่ห์ของการยิงจุดโทษครับ สักเนียนๆหมายเลข20ครับ ธนกรจันทันโอ เข้าครับ โอ้โหซุปเปอร์สตาร์ครับ
ลูกร้องเหรอ ลูกร้องเหรอ
ซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมโรงน้ำแข็งอยู่เลยครับเอกชัยซับกลิ่น เข้าครับ
โดมึงคุยให้เต้ฟังเล่นเลย มึงคุยให้เต้ฟัง ไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กไม่ให้หลังอ่ะ
เมธาแก้วเขียวหมายเลข7
ไอ้ยิ้มไอ้สัตว์ยิ้ม
ไม่พลาดครับ
เฮ้ยอยู่ในสนามก่อนครับอยู่ในสนามก่อนยังออกไม่ได้ครับอยู่ในสนามก่อน
วุฒิชัยสุวรรณสิงห์หมายเลข11ไม่พลาดเรื่อง ต่อไปคนที่6ของทางฝั่ง ทีม แม่พรทิพย์ผู้สาประตู พิชิตจ้อยม่วง ไม่พลาดครับ
สวยเหลือแมนกับบอส
ต่อไป
ต้องถึงบอสป่ะพี่ว่าบอสป่ะ
กฤษดาฟักศรี
ถึงบอสแน่นอน
หมายเลข 32
เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดละ บอสมึงแน่แล้วมึงถึงมึงแน่กู โดเป่าหวยบอสนะ มันถึงมันแน่นอน บอส พี่เต้พี่ตัวอย่างไม่เอานะ
หัตถยะพรหมพันธ์คนที่7ของทีมแม่พรทิพย์ อ้าวเซฟได้ครับสมพงษ์นิรันดร์
เอาเว้ยบอส บอส ต้องบอส
ผู้สาประตูจะยิงเองครับธนาธรวิมานสาร
โอ้ ครับผม เดี๋ยวจะเต้
ยิงเข้าแน่ๆครับเป็นว่าโรงน้ำแข็งอยู่เหลียงเข้ารอบรองเป็นทีมที่2ครับ
ครับขอขอบคุณทีมแม่พรทิพย์นะครับขอขอบคุณแม่พรทิพย์นะครับที่ส่งทีมมาร่วมแข่งขันแล้วก็สนับสนุนในรายการนี้นะครับ ผู้ชนะก็เป็น ยูเหลียงนะครับชนะจุดโทษไปนะครับขอขอบคุณร้านบูสปอร์ตเสื้อผ้าผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดในกำแพงเพชรนะครับได้นำเสื้อมาเป็นรางวัลนะครับ
ชนะไป 5-4
3ตัวเดี๋ยวผมจะ แจกรางวัลเดี๋ยวผมคิดเกมก่อนครับก่อนคู่ชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวจะมีเสื้อ สวยๆจากร้านบูมสปอร์ตนะครับของเสี่ยบูมนะครับ เดี๋ยวเรา